ที่จักไรนี่ไอ้
ปลูกลูกสี่สามไร่
ปลูกลูซี่สามไร่ครับนี่ครับ
นี่ประมาณเท่าไหร่
พื้นที่ทั้งหมดหลายปานใดนี่ครับ
สิบสี่ไร่นับนับตรงข้ามไปพุ่นจังสิบห้า
อ๋อพื้นที่สิบสี่ไร่นี่สิบสี่ไร่นี่มีหยังเนี่ยไอ้ที่เฮาที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ครับ
มีสระน้ำสระปลาเนี่ย
มีสระปลามีปลูกหญ้าเนาะครับเนาะ
หญ้าเลี้ยง
เลี้ยงสัตว์
ไก่ไข่
เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงหมูแม่นบ่ครับ
ไก่ตีมีหมูที่เลี้ยง เขาเลี้ยงแล้ว
อ๋อหมูก็มีเนาะครับเนาะ
ตอนมันหลายอย่างเดี๋ยวพ่อพันธุ์
อืมมันหลายเออเลี้ยงหลายอย่างครับเดี๋ยวให้มาเบิงอ่างัวงามๆนำกันครับนี่โอ้แปลงหญ้าครับนี่งัวกับปล่อยกินแบบ ลูกทุ่งเลยแม่นบ่ครับปล่อยปล่อยเลยแม่นบ่ครับนี่
ปล่อยเลยนี่
ทั้งหมดจักตัวครับนี่งัว
สิบเอ็ดตัว
งัวสิบเอ็ดตัวครับนี่ครับมีบ้านสวนน้ำน้อยเนาะ นี่เป็นคอกไก่ไก่เฮาเลี้ยงเป็นไก่หยังครับนี่
ไก่ไข่
โอ้ไก่ไข่
อันนี้กล้วยเขียวใหญ่
กล้วยเขียวใหญ่เนาะครับเนาะ เฮาไปได้ไอเดียมาแต่ไสครับ
ออกมาอยู่ก็เลยเฮ็ดซื่อๆแล้วว่าได้เบิ่งอื่น
อืม
เบิ่งนำ YouTube แหน่นิดหน่อย
อืมก็ศึกษามาพอสมควรอยู่เนาะครับเนาะเบิ่งใน YouTube อันนี้มันไก่อันใดครับนี่ครับอันนี้ไก่เนื้อดิครับนี่
ไก่เนี่ยต้องไก่ตีไก่ตี
อ๋ออันนี้จะเป็น
ไก่ตีขายมันไก่บ้าน
อันนี้จะเป็นคอกไก่เนื้อครับนี่ครับพี่น้องครับ ผสมไก่บ้านเฮา เป็นไก่เนื้อไก่บ้านผสมเป็นเลือดผสมครับนี่ครับ อืม ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งอันใดอีกครับอ้ายบ้าน สากุ้งน้ำกันครับ
กุ้งไว้หน้าบ้าน
อันนี้เลี้ยงสากุ้งนะครับนี่ครับโอ้เลี้ยงเลี้ยงแตะกุ้งเนาะครับเนาะ
กุ้งทั้งกุ้งอ่ากามกามกับกุ้ง เนี่ยกุ้งฝอยเฮา
อืมกุ้ง
ปล่อยใส่กันเลย
เลี้ยงกุ้งกามกามกับกุ้งฝอยเลี้ยงแบบธรรมชาติครับนี่ครับพี่น้องครับเลี้ยงไว้หน้าบ้านแม่นบ่อ้ายนี่
เลี้ยงหน้าบ้าน
โอ้ทั้งหน้าบ้านฟังทั้งนั้นมันมันหญ้าหยังครับหญ้าหวานบ่
แม่นอะไรพูด
อืมเป็นคู่เป็นขั้นไว้เนาะครับเนาะ เฮ็ดปลูกหญ้าหวานไว้ให้งัว ไว้ให้เป็ดให้ไก่แม่นบ่ครับ
ไก่ไก่ไก่ดีดี
โอ้ไก่ไข่ กินแล้วไข่ดีนะครับ ฟังทางนี้นี่ปลูกอีหยังแน่ครับนี่ครับเป็นแปลงอีหยังแน่ครับทั้ง
อันนี้วิสาสองหน่วยพุ่นก็ปลูกนี่ละ
โอ้สาสองหน่วยมันสาสองหน่วยนั่นเฮาเฮ็ดอีหยังครับเลี้ยงหยัง
สาสองหน่วยก็เลี้ยงปลาสาสองหน่วย
ปลาหยังครับพี่
ปลาตะเพียนปลา
อืม
นวลจันทร์
ปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ที่ครับ
ปลาดุกเกิดย่อยออกไงล่ะปลาดุก
อืมบัดนี้พวกไอ้ พลังงานแสงอาทิตย์นี่เฮาเฮาใส่เฮาใส่ปั้นน้ำขึ้นมาเฮ็ดอันใดครับ
มาหด
มาหด
มาหดแถวหลังบ้าน
โอ
มันล็อ้กนี่ล็อกนี่จังเอาน้ำน้ำสา
มันเฮาใส่จักแรงความดันมันหลายปานใดครับ ทอจักนิ้วครับ
ทอสอง
อ๋อทอสองนิ้ว
ทอสองนิ้ว
ดูดขึ้นมาสองก็ออกสองเลยดิครับ
ออกสองสามแผง
อืมสามแผงเนาะพอใส่อยู่มันบ่น้ำมันมัน
พอใส่แต่หดตุ้มนี่
อ๋อครับ
กับไหลลงสาเนี่ย
ครับ
เอาเนี่ยมันลงสา
อืมเพราะว่าคัน คันยามบ่มีเฮาก็
บริเฮ็ดถังเก็บไว้ถ้าเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดถังเก็บเนาะ
ถ้าเฮ็ดถังเก็บสิดีปล่อยมันซึม
อืมครับ บัดนี้ยามหน้าแล้งหน้าหยังพวก โซลาร์เซลล์พวกอิหยังนี่เฮาใส่น้ำมันโออยู่บ่ครับได้บ่มันนั่นบ่
ได้ไหลคือเขา
ได้คือเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
ไหลคือเขา
อืม
อันนี้ก็ไฟฟ้า
ครับ บัดนี้ยามพวกยามกลางคืนยามหยังนี่ เฮาบ่มีรั้วรอบขอบชิดนี่มันเป็นจังไดครับอยู่เฮาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานี่ครับ
ช่วงนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์เป็นจุดเป็นจุดไว้มันก็แจ้งมันก็เห็น
อ๋อครับ โอ้เห็นทุกจุดละที่เนาะครับเนาะ
พ่ออยู่
นี่อ้ายชายเราเฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์ครับ
ได้เซลล์จุดของ
อืมอันนี้เป็นถังอีหยังครับนี่ถังใหญ่ๆเฮาเป็นถังเก็บหยังครับ
ถังเก็บน้ำใส่เนี่ย
โอ้ถังเก็บน้ำใส่
ปั้น ใส่
โอ้ปั่นใส่ในบ้านนั่นบ่ครับอันนี้มีประปายังครับนี่ครับนี่
ใส่ในบ้าน ยัง
ประปาบ่ทันได้มาครับแต่ว่ามีน้ำใต้ดินปั่นขึ้นจากโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ โอ้ครับนี่ครับเป็นบ้านสวน โคกหนองนานะครับ มีเลี้ยงงัวครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูครับ มีแผงโซลาร์เซลล์สามแผงครับ ใส่ดูดขึ้นมาในแปลงจำนวนทั้งหมดสิบจักไร่กว่าครับ
สิบสี่หา
สิบสี่ไร่
ตรงข้ามเหมือนทั้งเฮ็ดเหมือนกัน
สิบ อ่าสิบสี่ไร่นะครับ ในพื้นที่สิบสี่ไร่นะครับ ปลูกเกษตรผสมผสาน มีบ่อกุ้งหนึ่งบ่อนะครับบ่อกุ้งขนาดเท่าใดครับจักเมตรครับนี่ครับ บ่อกุ้งประมาณ ประมาณสิบห้าคูณเจ็ดเมตรได้อยู่เด้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับส่วนบ่อปลาล่ะครับสองบ่อนั่นขนาดใหญ่ปานใดครับ
ปลานั่นใหญ่กว่านี้อยู่
อืม บ่อปลาน่าจะอยู่ได้ได้บ่สองงานครับ
ได้อยู่หรอก
อืมบ่อปลาสองงานครับได้อยู่เนาะ
ก็ปลูกปลูกไผ่ข้างๆพอได้กินแน่แล้ว
ครับ
ปลูกไผ่
อันนี้มันแปลงหยังข้างนี้ครับนี่ปลูกหยังเนี่ยครับ
อันนี้ก็ปลูกต้นธรรมดานี่อันนั้นต้นอย่างนั้นพะยุง
อ๋อพะยุงเป็นพะยุงไหหลำเนาะครับเนาะ
พะยุงไหหลำ
พะยุงไหหลำมีกล้วย มีต้นเอียงบักเขียบเนาะครับเนาะ
ไว้
ครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มันจะ นั่นจักหน่อยตัดบ่ทันคนผู้เดียวนะครับ ขนาดว่ามีงัวอยู่เนาะครับเนาะเออยังกินยังบ่ทันอยู่หญ้ายังหลายอยู่ครับ
ปล่อยก็บ่ได้มันสิ
ปล่อยบ่ได้มันสิมันสิเหยียบของเฮาครับนี่คือ
เหยียบของ
เป็นแปลงกล้วยอีกแปลงหนึ่งครับ
หลังอันต่อสปริงเกอร์แล้วอันง้อเหยียบมาเหยียบแตกป๊อๆเลย
อืม โอ้ยเหยียบหมดเนาะสปริงเกอร์เนาะครับเนาะ
สปริงเกอร์ร้อยสปริงเกอร์ร้อยบ่ได้ฝังดิน
อืมสปริงเกอร์ร้อยอะไรยังสั่นกับผ่านหักหมดเนาะครับเนาะ โอ้ปลูกแนวอยู่แนวกินหลายอย่างครับนี่ครับ
คือปล่อยมันออก
ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของบ้านสวนเนาะครับอันนี้มันคือขนมยังครับนี่ครับพี่
ขนมกะหรี่ปั๊บ
อันนี้ขนมกะหรี่ปั๊บนะครับอ่าถุงเท่าไรครับนี่ถุงหนึ่ง
ถุงยี่สิบหาก้อน
ถุงยี่สิบบาทห้าก้อนครับพี่น้องสำหรับอ่าบ้านสวน
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
หนึ่งแปดเก้ ก้า
หนึ่งแปดเก้า
สี่สามแปดห้า
สี่สามแปดห้าครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องอ่าอยากได้กะหรี่ป๊อปหรืออยากชิมนะครับโอ้ห้าชิ้นนะครับ ยี่สิบบาทบ่ครับนี่ห้ายี่สิบบาทเนาะ โอ้ห้าชิ้น
จะไปส่งน้ำบ้านนะ
ครับ สำหรับท่านใดอยากชิมอยากกินนะครับเนาะช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนามื้อนี้ได้มาถ่ายทำอ้ายทรายเล่าเฮ็ดแปลงเกษตรผสมผสานนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ในพื้นที่สิบสี่สิบห้าไร่นะครับโอ้พื้นที่กว้างนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีรอบรอบขอบชิด แต่ว่าแปลงเกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่างครับของอยู่ของกินครับ มื้อนี้ได้มาเยี่ยมอ้ายทรายเล่านะครับ โอ้เป็นตาอ่อนซ่อนน้ำครับงัวควายมีแต่ตัวแดงๆครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ